เริ่มจ้ามาเบิ่งกล้อง
อย่ามาอย่างมัน
มาเบิ้งกวางน่ะ
ไดโนเสาร์เขาค้อ
อันนี้คือกวาง
นะ
นี่คือกวาง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่เกือบกันนะ บ่ได้บ่มีละมั้งเกือบกันนะ
<laughs>
เกือบผู้ใด สงสัย
เกือบน้องแยม
ซื้อไม่เจ็บ
ไป
ไป
ไปกันเลย เอ้าเหยียบเด็กน้อย ไปไป
จับเด้อจับเด้อจับเด้อ
ซื้อบัตรแล้วก็เข้า
น่าจะซื้อไว้ทุกคน ไอ้แนนพรุ่งนี้แม่สูง โอ้ นี่มาก มือบ้านเห็น เอออันนี้
น้องแยม
กูของคน โอ้
เดิน
ได้นี่
ว่าน้ำอะไร
เออ เต็มนะคะเต็มไหนอ่ะ อ่ะสูงเกินอ่ะ มีหิมะจำลองตอนสิบเอ็ดโมง
เออเขาจะยางออกเด้อเดี๋ยวดูเขาเลยสวนมังกร
ใจไหล ใจไหล จ้ะอยากเข้าไปแล้วว่า
ไดโนเสาร์
ผีออกแบบ ผีสิงอ่ะ
ไม่เกิดว่าดี เอาให้ยังล่ะ
สวน ไดโนเสาร์เขาค้อนะคะ ทุกคน เบา
อันนี้มันบอกว่ามีหิมะจำลอง ตอนสิบเอ็ดโมง
เออเดินเดินไป เดินเข้าไปเลย มากันหลายคนนะคะ
เป็นปราสาท นี่พี่น้องเป็น สองพันปีพี่น้องอยู่ที่นี่ก็ได้
ไดโนเสาร์ นี่ยัง ไทรันโน ซอรัสเล็ก เป็นโครงกระดูก โอ้โหตัวใหญ่มากเลยค่ะน้อง
พ่อพาเขาไปเบิ่ง
อุโมงค์ปลา
อุโมงค์ปลา
น้องเนย
ว้ายอุโมงค์ปลา
นี่ เอา
เนี่ย ปลาอย่างว่า
อุโมงค์ปลาเห็นไหม
ปลา
ปลา
ปลา ปลาอย่างนั่งปลามันลอยอยู่ใต้ ปลามันลอยอยู่ใต้สาหร่ายอยู่ใต้
อุ้ย
โอ้โห
ตื่นจากของ กระจก
อาจจะมาโค้อะไรสดกัน
อันนี้ฉีดที่ข้อต่อ
อันนี้ปลา มันได้ปลาหน่อยเลย
อันนี้ปลาอะไร
ใหญ่
ปลาอะไร
ปลาฉลามปลาฉลาม
เฮ้ยปลาฉลาม ไปกันเลยค่ะทุกคน
ปลาฉลามตัวเล็ก
ปลาฉลามน้องบิง โอ้ปลาฉลาม
เออเปียนั่งลอยอยู่เปีย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
ขนาดเสียใช้แก่งกว่านี้หน่อยเนาะ มืดเกินไป
นี่เป็นอุโมงค์พี่น้องนะครับเป็นน้ำเป็น
ปลาฉลามปลาฉลาม
น้ำมีเลยพี่น้องเด้ อสวย
เปียปลาฉลาม ปลาฉลาม
อ้าวอันนี้เขาอยู่ใต้อุโมงค์เลยพี่น้องครับผม
เห็นปลา
ปลาฉลามเยอะมาก
สวยงาม
สวยงามเลยครับ
แม่ไฟไปไวมาเลยอ่ะ
อันนี้เป็นอุโมงค์ใต้ดินด้วยครับผม
ใช่ดี
เนย
งามครับผม
เอา
โอ้มาเลย
สวยงามครับ
จังว่าสิยานอย่างเนาะ
<laughs>
เขาอยู่ใต้ดินเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าดูกันนะครับทุกคน
น้องแย้มจีบว่ายา
จ้า
นะมันยังไง
สิพยานมีปลาเยอะมาก
แยม มานี่มานี่
ไปหาแม่
มา
ไอ้อยู่
นางนางลงตัวนี้มันนอน้
โอ
ตัวนี้นอนมันอยากอุ้มเบิ้ง
ปลาอย่างนั้น
ปลาฉลาม
ฉลามมีอย่างบุญ
อ่ะฉลามเห็น
วันนี้เรามากันเยอะเลยนะครับทุกคน
นี่ฉลามมีอย่างบุญ
นอนนอนเดียวฉลาม
เสียงดนตรีเหมือนกับ
ฉลามขาว
จูราสสิคปาร์คจูราสสิเวิลด์
มันไหม
ว้าว อันนี้เป็น ภาพศิลปะ
ดนตรีเหมือนจูราสสิเวิลด์จูราสสิคปาร์ค ดูไดโนเสาร์ครับ
<laughs>
มาอยู่แบบ
พี่ดาไปหาแม่
อุ้ย
หาแม่
น้องแยมมานี่
น้องแย้มน้องแย้มดูไข่ไดโนเสาร์แล้ว
ไข่ไดโนเสาร์ ลูกไดโนเสาร์
เนี่ยไข่ไดโนเสาร์เนี่ย
เอ้ยใครอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ค่อยด้วย
มันของจริงของปลอม
อันนี้เป็นสายพันธุ์
ของจริงเหรอ
นี่ สายพันธุ์มัน พันธุ์เทีย
บอกว่า
ปลา
ไดโนเสาร์
โอซอรัส
ยังเดินไปกับพี่อาร์ม
ไดโนเสาร์จริงจริงว่า
ปลา
โซรส
โอซอ
อันนี้คือบินวะ
รัส
หืม
ฟอสฟอรัส
ซอรส ได ลิโอ นา ซอรส ซอรส
เป็นทา
ชามีก็ ตัด
เป็นทาเซราท็อป
ทาราไล
เล็บตัวเล็บเงาเลย
ไอฮัน เฮีย
เดินไปเลย
นี่ เออ จูจูน อ้าวผมไม่ได้เล่น
ออกมาแล้วกันค่ะทุกคน ไปน้องแยมเดินไปเลยลูก นี่ก็จะเป็น เดินเลยค่ะ เดินเดินเดิน ว่าอยาก ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่อยากอ่ะ
ไม่กลัวไป
ว้าวเขาไปได้คน นางแล้วว่าแล้วมันมันอ่ามันห้องอ่าปาก
มันไม่ใช่ตัวจริง มันร้องเฉยๆปะ เดินเดิน
คุณสวนน้ำอยู่ทางไหนคุณไปเบิ่งสวนน้ำก่อน ไปเบิ่งสวนน้ำก่อน
นั่นน่ะ มันร้องเฉยๆน่ะ
มันบ่ติงเด้อล่ะนาง มันบ่ติงมันห้อง
มันมากินคนมั้ง
ย่านนี้นะ
เด็กๆกลัวสิ่งนี้นะคะ
น้องย่านยังนะ อ๋อ มันนี่คืองามแท้
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าโซนญี่ปุ่นนะคะทุกคน ไปน้องเนยเดินเข้าไป เดินเข้าไป
เอ้
มา
ไม่
มานี่
ไม่
เอา
หนูกลัว หนูกลัวค่ะ
ยังต่ำกระจก เขาวงกต
มานี่น้องเนย เอา
อ๋อ
มานี
เฮ้ยมันมัน่เป็นเขาวงกตกระจก
เอา
ยังต่ำกระจกระวัง
เป็นกระจกซื่อๆ
เรียนไปคุณแล้วยาก อ๋อเขาว่าเป็นกี่ก่อน
มาเร็ว
แต่ว่าคัน คันว่ามันเขาไปว่าอย่างไร
มา
มันต่ำ เล็กน้อยมันต่ำต่ำกระจกเขาไป ไปคอยมึงจับไปเบิ่งก่อน คอยมึงจับเบิ่งก่อน
พ่ออยู่ไหนพ่อ อ๋อ
มามาทุกคนตามมา
ตอนนี้เราไม่รู้ว่า
ทางออกอยู่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน มาทุกคนอย่าเดินเร็วนะทุกคน นี่นี่นี่มามามาจะทางออกแล้วมา มามามาเลยทุกคนตามมา
ที่สุดเราก็เจอทางออกแล้วทุกคน
ตามมาเลย
เด็กๆไปไหนหมด พี่เพื่อนเขาพี่วะ เฮ้ย เสียงอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆเขาอยู่นี่ เสียงอยู่ตรงนี้นี่เอง ทำไมไม่เดินอ่ะ ฮะ ทำไมไม่เดิน
เด็กๆไปไหนหมดแม่ นกไดโนเสาร์
อืมจะเป็นอาหารให้ไดโนเสาร์นะคะทุกคน มันเข้าไปโซนญี่ปุ่นติพ่อ เด็กๆชอบเข้าไปโซนญี่ปุ่นหรือเปล่า บ่ มาอยู่บ่กล้ามา
ตอนนี้เรากันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อาราเซลอ้าว นี่มันเกาหลีใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ปลา ปลาพูดเพราะครับผม
ถ้าน้องแย้มน้องเนย
โอ้โห เอาปลากินนมด้วยเหรอ ให้อาหารปลาครับครับผม เด็กๆให้อาหารปลาครับ ไป เด็กๆตามมาจะพาไปเขาวงกต
ว่าเขาดอกว่าเขาดอก
เอามา
ที่เชียร์น้องยักษ์อาหารปลาสั่ง เขาวงกดไม่เป็น
มา
ปะ
เนย มา แยมมา
บอกให้ไปเกาะลัง
โอ้ ไดโนเสาร์ครับผม นี่คือสายพันธุ์อะไรเนี่ย สไปโนซอรัส อุ้ย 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 โอ้ เสียงทีเล็กใช่ไหมเนี่ย เชซุโนซอรัส เวโล เลสเตอร์ เลปเตอร์ เลสเตอร์ ทีเล็กอยู่ไหน
พ่อแบงค์
ไดโนเสาร์เล็บยาว
เรามาที่ไหน
อุ้ย นี่เป็นตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะพ่อแบงค์เนี่ย
ไดโนไนคัส
เฮ้ยน้องบิงกลัวจังเลย
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอย่าก่อน
มันตายานบ่
บอก
ที่เกาะหลังไอ้แนนไป
รอย่าก่อน โอเคไหม
หลังพ่อไป ที่เกาะหลังพ่อแบงค์ไป
ลุกขึ้นก่อน
กลัว ไม่
เดี๋ยวรอย่าก่อน
ไปไม่ไปเลยนะเดี๋ยว ย่าไปหลัง
โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย
ไม่ช่วยหรอกพ่อแบงค์
ไดโนเสาร์กัดแขน
แย้มแย้ม
โอ้ไดโนเสาร์กัดแขน
แย้ม
ไปให้ไปเขาเขาวงกตก่อน
ปิงปิงขี่บอกัดมือแต่เลยอ่ะพี่ไบ
นี่ก็เดินไปเพื่อนบอกว่า
ปิงขี่บอ ปิงขี่บอขี่บอ พี่เบส พี่เบส พี่เบสไปเข้าไปในเขาวงกต
บ่ไปได้บ่
มา
ไม่ได้
กับพ่อแบงกัน
อุ้ยไดโนเสาร์เหยียบงู ดูดูดู
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์ควักมือ
สวัสดี
กวักกวักกวัก
สวัสดีเพื่อนสวัสดี
พูดอะไร
พูดอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
เนี่ยดูปากมันนะ รากราก ปะเอาไปเขาเขาวงกตกัน
ตายอย่างนั้นก็เขา พ่อแบงค์ไม่อยากเข้าอ่ะไม่อยากเข้าได้ไหม ไม่เข้าได้ไหม โอ้ย
ตกใจหมด
ไม่เข้าได้ไหม
เดินห่างๆกันห้ามเกาะกัน
ไม่เข้าได้นะ
แล้วก็ระวังวิ่งชนกระจกแตก
มานี่มานี่ไม่อยากเข้า
ห้ามเสียงดัง มา
อุ้ยเขา
ห้ามเสียงดัง จะเกาะกันอย่าเกาะกันมันจะวิ่งไม่ทัน เอาอามออกมาเข้ามา
มันเป็นกระจกซื่อๆคือโอ้ย
พ่อแบงค์ว่าทำ
โอ้ เกก็ดี
อย่าย่างไว้มันสิตำกระจก
ปล่อยยางมันสิตามกระจกแบบนี้แรงเลยเด้อ
มันจะส้นกระจกอย่าเลียนทำ
มันเป็นเงาไปเบิดเด้
ให้ออกนะ พอท้ายคลิป
ไม่อัน
ตามกระจก
ไอไอ
มันสิหาทางออกได้ปะเนี่ย
ที่ดี
นี่ มาใช่ข้างหลังเอาไหม
มาออกมาเดินอาบน้ำหนัก
ไปไปไป
งานน้ำหนักไปให้แม่ตามไป
มาน้องแก้ม
ไป
นี่หลานยายแลนเด้อลูกยายแลนเด้อ
ย่าน
เออไปกับแม่เลยน้องแยมไปกับแม่เลยไป
ทางไปทางไหนอะ
ไป ทำ
ตัน อันนี้คือทางตันนะคะ
นี่นี่นี่ทางนี้ อันนี้นี่ทางนี้ ไป
กระจก
ไหนที่ไหนไปไปเดินไปเลยไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
ไม่หนูกลัว
ต้องคอยเด้อหาแลนเด้อ
ห้ามวิ่งนะ
โอเค
นี่ตามมาเลย
อุ้ย
ตายแล้วกูตามแล้ว
น้องแยมอย่าอย่า
ยั่ว
ไปไป อุ้ยน้องแยมอย่าเบา
ตอนนี้มีคนหลง
ๆตอนนี้เราอยู่ในเขาวงกต มามา เออ มาดูมาดูนะเนยนึกเข้าไปเร็ว
น้องบิงนี่ไงเจอทางออกแล้ว
น่าฮะไป เอา <laughs> พ่อชนกระจกแล้ว <laughs> นึกว่าอยู่ที่นี่ มาอ่าไหนสวยโอ้ยไดโนเสาร์สวยมาก
ไปนะคุณปิ๊ง
นี่มันอยู่ในไข่นี่นะ เราจะออกยังไงเนี่ยโอ้เงินทางออกอยู่นู่นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
น้องแยมนี่อะไรเนี่ย
ไอ้สีขาว
อ๋อมันอยู่ในอะไรอยู่ในไข่ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โหไข่ในเสา
เอาย่อดิ
ย่าสงสัยออกมาไม่ได้
สงสัยปู่ย่ากลับคืนทางเดิมแล้ว
เอาย่อ ดูดิพี่เบส พี่เบสจะนำหน้าแล้วนะ
ไหนปู่กับย่าไปไหน
ทางออกอยู่ไหนวะพี่เบสจะนำหน้า โอ้ยชนกัน
เราจะไปไหนกันต่อ
ไปหิมะไหม
น้องอาร์มบอกว่ามีที่ไหน
หิมะ มีหิมะที่สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อยู่ที่ไหน
ไม่รู้
ไปเรา
เขาบอกหิมะจำลอง
เราต้องไปดูกัน ตามมาเลยตามมาเลย นี่
มาพี่ นี่ มาพี่ย่า
ตอนนี้มีคนหลง
มาพี่
ตอนนี้มีคนหลงแล้ว
ทางออกที่ทางนี้ล่ะ ทางออกที่ คุณย่าหลงทางแล้วครับ
ตอนนี้ปู่ย้อนกลับแล้ว
ตอนนี้ปู่ย้อนกลับถูกทางไหมเนาะ
ห้ามเดินเร็วนะห้ามเดินเร็วนะ
ปู ปูมันเขาวงกตแต่ว่า ถ้าเราออกไปมันจะ พูดพูด ปูมาพี่ ปู
กูสิทะลุกระจกเด้
มาพี่
ตอนนี้มีคนหลงอยู่ในเขาวงกตไม่สามารถหาทางออกได้ ไปน้องแยมมามามาลุกมา โอ้ยน้องแยมอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
เดี๋ยวไปพาไปเองก็ไปเหี่ยนเขามานั่น
อย่าวิ่งอย่า
ไปพาไปเองก็ไปเหี่ยนเขามา
อย่าวิ่งน้องแยมอย่าวิ่งเห็นไหมชนกระจกแล้ว
เขาก็ไปเสื่อนไปเองก็ไปเหี่ยนเขามานั่น
อย่าวิ่งอย่าวิ่งมามามา
ไม่ฟัง
มามาเข้ามาพี่ มามา
ออกไปเพื่อนนี่แหละ